ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย และขั้นตอนในการทำ ผสม เห็ด หัวเชื้อเห็ดนะครับ เพื่อที่จะเอามาลดโคนต้นไม้กระถินเทพานะครับ ว่ามันจะออกเห็ดหรือเปล่านะครับนี่คือการทดลองสูตรที่เราเอามาทำนี้ก็ได้สูตรมาจาก พี่ปุ้งนะครับอยู่ที่ น่าจะบุรีรัมย์นะครับก็ขอสูตรเข้ามานะครับก็ขอเข้ามาเผยแพร่นะครับก็ลองดูนะครับตามสูตรนี้อาจจะมี ไม่ละเอียดมากพอแต่ก็จะลองอธิบาย คร่าวๆตามที่เขาแจ้งมานะครับอุปกรณ์ที่เราจะ นำมาก็มีนะครับ ก็จะมี บิ๊กเกอร์ นะครับขนาด1ลิตรนะครับแล้วก็มีกิโล15กิโลแล้วก็มีหัวเชื้อเห็ด แล้วก็จะมีเห็ดไข่ เห็ดโคนเห็ดตับเต่าแล้วก็ อันนี้หัว เห็ดรวมนะครับ แล้วก็จะมีลำอ่อน นะครับมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็หัวเชื้ออาหารเห็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาล นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นถังที่เราจะ เอาไว้ใส่นะครับเพื่อหมัก หัวเชื้อเห็ดนะครับ นี้ขั้นตอนแรก นะครับ ขั้นตอนแรก เราก็จะเอาน้ำนะครับ เอาน้ำใส่บัว นี่ประมาณ10ลิตรนะครับ เอาน้ำใส่บัวไป10ลิตร นะครับ เอาน้ำใส่บัวไปเลยนะครับ10ลิตร อันนี้มันบิ๊กเกอร์นึงก็1ลิตรนะครับแล้วก็10บิ๊กเกอร์2นะครับ3 4 5น้ำนี้เราต้องเป็นน้ำ สระนะครับหรือเป็นน้ำฝนก็ได้นะครับแต่น้ำประปาจะไม่ค่อยดีเราเป็นมีคลอรีนนะครับ7แล้วนะครับ9ใช่ไหม7 8 9อันนี้มันเกินไงมันเกินก็ประมาณนี้ก็ประมาณ10ลิตรนะครับ10ลิตรเสร็จต่อไปเราก็ จะใส่กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลอันนี้10ลิตรกากน้ำตาลก็ใส่ไปทั้งหมด2ลิตรนะครับ ใส่กากน้ำตาลไป2ลิตรเพราะว่า5ลิตรมัน น้ำ5ลิตรต่อกากน้ำตาล1ลิตรนะครับอันนี้บิ๊กเกอร์1ลิตร ได้อยู่ครับประมาณนี้ก็กะเอาประมาณคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆเดี๋ยวจะหก
มันล้น
ไม่เป็นไรเทไปเลยเดี๋ยวก็ หกนิดหน่อยไม่เป็นไร ครับ อีกหนึ่งแก้ว อาจจะมีล้นบ้างนะครับแต่ไม่เป็นไร มันเป็นน้ำตาลไปเป็นวัสดุธรรมชาติไม่เป็นไร นะครับ นี่เราอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อย ครับ ต่อไปก็ ใช้ท่อ PVC นะครับคน ให้มันกากน้ำตาลกับน้ำเปล่าให้มันเข้ากัน นะครับ เสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้ หกไม่เป็นไร ครับ ต่อไปเราก็ เอาจานนั้นมาไว้นี่ ต่อไปเราใส่ลำอ่อนนะครับลำอ่อนประมาณ2ขีดครึ่ง ใส่ลำอ่อน2ขีดครึ่ง
มันต้องแยกมันล้น
อะไรนะมันจะล้นใช่ไหม มันจะล้นถ้างั้นเราใส่
เทน้ำใส่ถังไปก่อนหน่อย
เราเทไปก่อนสัก ครึ่งถังก็ได้ ครึ่งบัว เดี๋ยวใส่สักครึ่งบัว อันนี้เราทำกันสดๆนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ให้เห็นสดๆเลยไม่ต้องไปตัดมัน ครับ เอาใส่ไปสักครึ่งนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใส่หัวเชื้ออาหารเห็ดแล้วหรือใส่ลำอ่อนแล้วมันจะล้นเข้าไปใหญ่ นะครับเอาใส่ไปก่อน วาง ตอนนี้เราก็ใส่ ลำอ่อนนะครับประมาณ2ขีดครึ่ง จานนี่ประมาณขีดครึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้ประมาณสัก2 3 4 4ขีด นะครับไปลองชั่งดูไม่ได้4ขีด อีกนิดนึง พอ โอเค4ขีด นะครับ เทใส่ไปเลย ลำอ่อน หกก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมัน ของธรรมชาติ ลำอ่อนนี่เราซื้อมาที่ร้านค้า โลละเท่าไหร่นะ
12
โลละ12 บาท ครับเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็ใส่แป้งข้าวเหนียว 5 ช้อนโต๊ะ นะครับใส่แป้งข้าวเหนียวไป5ช้อนโต๊ะ แล้วก็หัวเชื้ออาหารเห็ดอีก5ช้อนโต๊ะ เทใส่เข้าไป คนๆให้เข้ากัน นะครับ ก็ใส่เข้าไปในบัว เพราะว่าเราต้องใช้บัวเพราะว่าหัวบัวมันพอดีเข้ากับถัง20 ลิตรนะครับเวลาใส่มันจะง่าย ครับต่อไปก็ ใช้ท่อ PVC คนซะหน่อย พยายามคนให้มันเข้ากันนะครับ คนจน ส่วนผสมที่นี่ที่เราผสมกันนะมันเข้าที่กันแล้วก็เทใส่ถัง20 ลิตรเลย นะครับ ก็ช้าหน่อยนะครับเราค่อยๆทำ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับอันนี้ครั้งแรกของเราบอกตรงเลยเป็นครั้งแรก ที่เราลองทำดูนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างตะกุกตะกักบ้างเลอะเทอะบ้างนะครับ ก็ให้รู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างนะครับในการทำเราจะได้ คนทำใหม่ๆหรือเริ่มต้นจะได้ ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ แต่อีกนิดนึงนะครับ เอาหัวชิดไปเลยก็ได้มั้ง โอเคก็ อันนี้ก็10 ลิตรใช่ไหมก็เดี๋ยว เราก็จะทำอีกผสมอีก ต่อไปอ๋อยังครับลืมเดี๋ยวเราใส่หัวเชื้อเห็ดเข้าไป หัวเชื้อเห็ดนี่เราเอาหัวเชื้อเห็ดรวมไปก่อน นะครับอันนี้เป็นหัวเชื้อเห็ดรวมประมาณ1 ลิตรใส่เข้าไป อันนี้เป็นของพี่ปุงนะครับที่บุรีรัมย์นะครับเราขอซื้อเข้ามา ก็เอาใส่ไปนะครับอันนี้ประมาณ1ลิตร หัวเชื้อเห็ดรวมที่เราซื้อมามีหัวเชื้อเห็ดรวม เห็ดไข่เห็ดโคนแล้วเห็ดตับเต่านะครับ มันจะแกะยากหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ครับก็เทใส่เข้าไป นะครับพอเสร็จจากนี้ปุ๊บ เราก็จะทำเหมือนเดิมอีก อันนี้คนซะหน่อยนะครับเราก็จะทำเพราะตอนนี้ถัง20ลิตรเนี่ยเราใส่ไป10ลิตรแล้ว เดี๋ยวเราจะทำอย่างเงี้ยวนอีกหนึ่งรอบมันก็จะกลายเป็น20ลิตร ถังนี้ก็จะกลายเป็น20ลิตรแล้วเราก็ปิดฝา นะครับแล้วคนแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ บ่มเชื้อทิ้งไว้เนี่ย เห็นเขาบอกว่ายิ่งไว้นานยิ่งดี นะครับยิ่งไว้นานยิ่งดีแต่อย่างต่ำกว่าสัก15วัน นะครับเราถึงจะไปโรยตามโคนต้นไม้ได้ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ น่าจะเข้าใจดีส่วนผสมก็มีแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะมี หัวเชื้อเห็ด ลำอ่อนแป้งข้าวเหนียว หัวเชื้ออาหารเห็ดนะครับน้ำเปล่ากากน้ำตาลนะครับเดี๋ยวอัตราส่วนผมก็จะขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอ ให้ดูนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว พอหัวเชื้อมันเดินได้ดีแล้วผมก็จะไปโรยเชื้อที่โคนต้นไม้ให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็เราก็มาดูกัน นะครับว่ามันจะออกเชื้อออกเห็ดไหมนะครับหรือมันไม่ออกเห็ดเราจะได้รู้กันนะครับโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ